สวัสดีครับ การสื่อสารระหว่างบุคคลในองค์กรนะครับ ก็เพื่อการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารในองค์กร ระหว่างบุคคลในทุกระดับ เพื่อความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีระหว่างบุคคล ระหว่างหน่วยงาน ทั้งในและนอกมหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อบุคคลและก็องค์กรนะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของความหมายของการสื่อสารองค์กรครับ พี่อุดมชัยสุพรรณวงศ์นะครับ หรือพี่ออสที่น้องๆรู้จักกันดีทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับ ตำแหน่งของพี่ออสก็คือนักประชาสัมพันธ์นะครับ ซึ่งได้ระดับชำนาญการพิเศษเป็นคนแรกของสายงานนี้นะครับ และที่สำคัญที่สุดครับ พี่ออสเป็น ศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยขอนแก่น รุ่นที่ 17 ครับ
ประสบการณ์ด้านการประชาสัมพันธ์ การเขียนข่าว การผลิตรายการของพี่ออสสั่งสมมายาวนานถึง 35 ปีค่ะ และที่สำคัญที่สุดคือ เป็นคนแรกของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่เข้าสู่ระดับสูงสุดของตำแหน่งนักประชาสัมพันธ์ นั่นคือระดับชำนาญการพิเศษ กิจกรรมด้านวิชาการที่พี่ออสมักได้รับเป็นประจำคือ การเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ ให้กับหน่วยงานทั้งภายใน และภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ
จริงๆแล้วมันก็เหมือนถูกกำหนดโดยหน้าที่เมื่อเราเข้าสู่ตำแหน่งของการเป็นนักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษเนี่ย โดยภารกิจเนี่ยจึงเป็นภารกิจที่ มักจะได้รับมอบหมายอยู่เป็นประจำนั่นคือการเรื่องการถ่ายทอดความรู้การเป็นวิทยากร แต่ด้วยวิธีคิดที่ผมมองเนี่ยนะครับที่หัวข้อที่เรามักจะได้รับเนี่ยมันจะเป็นด้านทักษะวิชาชีพ อย่างเช่นเรื่องของการเขียนข่าวอะไรอย่างเงี้ยวิทยุการอ่านข่าวการอะไรต่างๆมันมักเป็นทักษะเราจึงมองว่ามันไม่สามารถที่จะสร้างคนให้มีทักษะได้ภายในเพียงแค่การมาแบบมาเรียนรู้จากการฟังบรรยาย ฉะนั้น การทำหน้าที่วิทยากรเนี่ยหนึ่งก็คือเราตั้งใจแหละเราอยากจะถ่ายทอดความรู้ให้กับคนอื่นสองเนี่ย เราพยายามอยากจะหากลวิธีหรืออะไรก็ตามที่จะทำให้เขาเนี่ย มีความเข้าใจในสิ่งที่ จะทำหรือเนื้องานที่จะทำก่อนโดยเฉพาะอย่างเช่นการเป็นนักประชาสัมพันธ์การเขียนข่าวให้แก่องค์กรด้านการประชาสัมพันธ์เนี่ย เราไม่ใช่ผู้สื่อข่าวไงครับสิ่งหนึ่งที่เราทำควบคู่ไปคือเราพยายามทำเรื่องของการศึกษาหาองค์ความรู้ที่มันเหมาะสมกับคนที่จะมาเรียนรู้อย่างเช่นถ้าเรามองว่าเมื่อก่อนเขาบอกว่า 5W1H นั่นคือรูปแบบของการเขียนข่าวนะครับ Who What When Where Why How อะไรอย่างเงี้ยเราพยายามมองว่าถ้าเกิดเป็นการเขียนแบบประชาสัมพันธ์เขียนแบบคนที่จะต้องรักองค์กรเขียนเพื่อสร้างความเข้าใจในองค์กรเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แค่นั้นฉะนั้นผมพยายามที่จะศึกษาและสร้างแนวคิดใหม่เช่นมันอาจจะเป็น 6W ได้ไหมมีคำว่า wish ที่แปลว่าความปรารถนาดีอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาในเนื้อหาข่าว มันก็ทำให้เรา เกิดความงอกงามในเรื่องของความรู้ด้วยเนาะแล้วก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ ผู้ที่เขามีความสนใจนะครับ มีความสุขนะแล้วก็ภาคภูมิใจเพราะว่าหลายคนก็ได้ก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นหลายคนก็มีผลงานการเขียนที่ดีขึ้นมีคนที่ทำเรื่องของวิทยุที่มีชื่อเสียงขึ้นเราไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมผลักดันแต่เราอยากบอกว่าเราเป็นผู้ที่อาจจะ เป็นส่วนเล็กๆที่ช่วยจุดประกายให้เขาเนี่ยอยากจะก้าวไปข้างหน้าเท่านั้นเอง
อีกหนึ่งโครงการที่ได้ริเริ่มไว้คือ โครงการสานศิษย์เก่าด้วยกาลพฤกษ์รำลึกคุณสถาบันค่ะ เป็นโครงการที่ประสบผลสำเร็จอย่างดี และสร้างความภาคภูมิใจ ต่อเจ้าของโครงการและศิษย์เก่าเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ในแต่ละปีเนี่ย เราน่าจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์แล้วก็มันอยู่บน ความเป็นคนมหาวิทยาลัยเนาะเราก็เป็นศิษย์เก่าด้วยแล้วเราก็ทำงานที่นี่ด้วยก็ เรื่องของกองพัฒนานักศึกษาและก็ศิษย์เก่าสัมพันธ์เขามีความตั้งใจอยากจะดึงศิษย์เก่าให้กลับมาคิดถึงสถาบัน ได้มาร่วมสนับสนุนมาอะไรต่ออะไรนะครับขณะเดียวกันทางด้าน มีกองจัดการสาธารณูปโภคพลังงานและสิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัย ที่ เขามีหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการปลูกต้นไม้และก็มีการเพาะต้นกาลพฤกษ์ไว้จำนวนมาก และก็กองสื่อสารองค์กรซึ่งเป็นหน่วยงานของผมซึ่งมีหน้าที่ในการที่จะส่งเสริมภาพลักษณ์อันดีให้แก่มหาวิทยาลัย เลยเกิดความคิดว่าเฮ้ยเราลองทำโครงการขึ้นสักโครงการหนึ่งเนาะให้3หน่วยงานเนี้ย ได้มามีส่วนร่วมกันโดยเอาจุดแข็งและการทำงานของแต่ละหน่วยงานเนี่ย มาผนวกกันก็เลยมาเกิดโครงการชื่อว่าสานสัมพันธ์ศิษย์เก่าด้วยกาลพฤกษ์รำลึกคุณสถาบันจะนำต้นไม้เนี่ย เดินทางไปด้วยกับการไปพูดคุยกับศิษย์เก่าทั่วประเทศตามที่แผนเขาอยู่แล้วคือการไปจัดตั้งชมรมต่างๆแต่ว่าการไปครั้งนี้ ไม่ได้ไปแค่มือเปล่าถือต้นกาลพฤกษ์ซึ่งมันอยู่ในหัวใจของคนเป็นศิษย์เก่าอยู่แล้วนะครับเราได้เดินทางร่วมไปเราเป็นคนที่ประสานงานแล้วก็ร่วมริเริ่มก่อตั้งโครงการนี้ มันเกิดภาพที่ดีเกินคาดนะครับเราได้สื่อสารเห็นภาพของความร่วมมือของศิษย์เก่าในแต่ละจังหวัดซึ่งก็เป็นทั้งพ่อค้าคหบดีเป็นข้าราชการผู้ใหญ่ออกมารับต้นกาลพฤกษ์พาเราไปปลูกในที่สาธารณะต่างๆไปตามโรงเรียนที่มีผู้บริหารโรงเรียนเป็นศิษย์เก่า มีนำนักเรียนออกมาปลูกต้นกาลพฤกษ์กันอย่างเรียกว่าเอกเลิกเลยละครับในปีที่ทำโครงการนี้ มันเกิดการรวมตัวและการเข้ามาลงทะเบียนของศิษย์เก่าเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเกิดการรวมตัวของชมรมต่างๆที่เกิดจากการเดินทาง ขึ้นในครั้งนั้นเนี่ยมากขึ้นกว่าทุกรอบปีที่ได้ดำเนินโครงการแล้วมันก็ประกอบกับในปีนั้น มันเป็นปีที่เราศิษย์เก่าได้พูดถึงชื่อของต้นกาลพฤกษ์นะครับซึ่งก็ มันก็เหมือนกับการตอกย้ำให้เห็นว่าสิ่งเนี้ย ยังมีชีวิตมีตัวตนมีความรู้สึกแล้วก็มีความทรงจำไง
การเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและขับเคลื่อนการทำงานของเครือข่ายประชาสัมพันธ์จากทุกหน่วยงานของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นการสร้างเครือข่ายที่ยังประโยชน์ต่อคณะและหน่วยงานต่างๆภายในและนอกมหาวิทยาลัย
การทำงานด้านเครือข่ายประชาสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นภาพลักษณ์หนึ่งที่น้องๆเองอาจจะมองเห็นหรือคนทั่วไปจะมองเห็นว่า ผมได้ทำในภาพของการสร้างความร่วมมือที่เข้มแข็ง ให้แก่คนทำงานในมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็ มันนำมาสู่ผลของการขับเคลื่อนการประชาสัมพันธ์ที่ เป็นไปอย่าง รวดเร็วมีทิศทางแล้วก็ผมก็เชื่อว่านี่แหละมันคือส่วนหนึ่งที่ผลักดันให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ใน ความปรารถนาของนักเรียนที่อยากจะเห็นภาพสวยๆของมหาวิทยาลัยอยากจะ มาในที่ที่แบบโอ้มีเรื่องราวงานวิจัยที่แบบเก่งๆของอาจารย์เยอะแยะมากมายฉะนั้นผมก็เลยว่าการทำงานด้านเครือข่ายประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็น ความสำเร็จหนึ่งในการทำงานที่ผมรู้สึกว่า ผมพอที่จะพูดได้ว่าเราอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทำงานกับพวกเขามาโดยตลอดนะครับ ผมทำโครงการที่โครงการหนึ่งผมใช้คำว่าถอนออกดอกระบาดแต่ว่าชื่อที่เป็นทางการที่ผมได้เสนอไว้นะมันเป็นโครงการที่ไม่ได้ใช้งบประมาณมหาลัยนะครับเราใช้ชื่อโครงการว่ารักต้นไม้ถวายพระเทพนะครับเราเห็นต้นไม้ที่มันถูกปลูกแล้วนะเราคงไม่ได้ปลูกใหม่แล้วล่ะเพราะว่าเรามีหน่วยงานที่ปลูกแล้วแต่ว่าการดูแลต้นไม้เนี่ยอาจจะเนื่องจากว่ามันมีความจำกัดเรื่องบุคลากรก็อาจจะดูไม่ทั่วถึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาดูตามทุกต้นไม้ต่างๆแล้วพบว่ายิ่งโลกของการสื่อสารมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยต้นไม้พวกนี้ จะกลายเป็นเหมือนกับ เป็นผู้ที่ต้องรับภาระในส่วนหนึ่งถ้าสังเกตสิว่า มันจะมีตะปูที่ตอกอยู่ตามต้นไม้อะที่เกิดจากการพยายามที่จะติดป้ายติดโฆษณาผมก็เลยไปถามผู้รู้ว่าเฮ้ยมันมีผลไหมเขาบอกโอ้มีผลมากเลยนะ ถ้าต้นไม้เนี่ยมันเกิดการเป็นเชื้อราจากตะปูหรืออะไรเงี้ยก็เราก็เลยเฮ้ยตายแล้วตายแล้วก็เลยไปเดินสำรวจดูทำการสำรวจจำนวนตะปูที่ถูกยึดตรึงต้นไม้เอาเฉพาะบริเวณพื้นที่สำนักงานอธิการบดี2อาคารและโดยรอบนะมันมีสวนอยู่จะพบว่ามันเยอะมากจริงๆเราเลยบอกว่าถ้าใครถอนตะปูออกจากต้นไม้เนี่ยแล้วเอามาให้ผมเนี่ยผมให้ดอกละ1 บาทผมจำจำนวนไม่ได้แต่เยอะมากครับถ่ายรูปมาเป็นกระป๋องกระป๋องเลยอะครับเขาเอามาให้ เขา ไม่เอาเงิน นะครับ นอกจากไม่เอาเงินแล้วยังมีบริจาคให้ด้วยเอาสิเขาบอกว่าถ้าจะเอาสี ที่ไปอุดต้นไม้เพื่อป้องกันเชื้อราหรือว่าต้องการที่จะ ได้น้ำดื่มอะไรเงี้ยถ้าพี่ทำโครงการแบบว่าระดมคนมาเนี่ย มาเอากับผมได้เลยผมก็รู้สึกว่าจริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยมันมีจิตอาสาเยอะ เราต้องจุดประกายเขา พอเรานำเขาปุ๊บเขาตามเลยนะฮะทำให้คนหลายๆคนได้เริ่มเห็นเรื่องเล็กๆที่ตนเองทำได้นะครับอาจจะไม่ต้องใหญ่โตมากมายไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรนะครับแล้วก็ตอนหลังเนี่ย เราก็เริ่มเผยแพร่เรื่องความรู้เรื่องการ ดูแลต้นไม้นะครับเวลาเราจะใช้เขาเพื่อประโยชน์บางใดอย่างหนึ่งเนี่ยเราควรจะดูแลเขาอย่างไรซึ่งผมก็เชื่อว่าผลจากโครงการนั้นก็ทำให้ต้นไม้หลายต้นอาจจะรอดพ้นเนาะแล้วก็ได้รับการเติบโตให้เราได้เห็นทุกวันนี้ครับ
ความสำเร็จในการทำงานด้วยความเชี่ยวชาญ การพัฒนาตนเอง เพื่อสร้างสมรรถนะที่นำมาสู่การยกระดับงานด้านสื่อสารองค์กร เป็นผลให้ได้รับการยอมรับจากหน่วยงาน สู่การยกย่อง เพื่อรับรางวัล บุคลากรทรงคุณค่า กองสื่อสารองค์กร ประจำปี 2562 และรางวัล บุคลากรดีเด่น กองสื่อสารองค์กร ประจำปี 2563 ค่ะ
ในช่วงเวลาที่เราทำงานไปเนี่ย เรานอกจากเราจะต้องทำงานในหน้าที่ให้สำเร็จแล้วผมว่าเราอาจจะต้องเปิดใจแล้วก็เรียนรู้กับอะไรที่แบบที่ใหม่ๆหรือว่ามันเข้ามา ให้เราได้สามารถที่จะแบ่งปันไปด้วยอะเนาะเราเคยรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมโครงการดีๆหลายโครงการเคยร่วมก่อตั้งโครงการแปลงผักปลอดภัยมหาวิทยาลัยเป็นสุข ซึ่งก็ยังต่อเนื่องมาหลายปีเลยเป็นเรื่องของการแบ่งปันเรื่องการชวนคนในสำนักงานออกมาปลูกผัก นะครับแล้วก็ผักนั้นไปแบ่งปันระหว่างปลูกก็มีการเรียนรู้กันก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโครงการแบบนี้มีภาพสวยๆออกมามีความสุขอะครับคือช่วงที่เราต้องการ พักผ่อนจากการทำงานที่เคร่งเครียดต่างๆ โครงการนี้ก็เป็นโครงการหนึ่งที่มีชื่อเสียงนะ จำได้ว่าเคยได้รับรางวัล Show and Share มหาวิทยาลัยด้วยรางวัลแบบอันดับต้นๆเลยล่ะ แต่เราก็ได้ยิ้มในใจเรามีความสุข เคยชวนบุคลากรเข้าร่วมโครงการเรื่องของการรักสุขภาพด้วยการขี่จักรยาน เป็นรุ่นต้นๆของมหาวิทยาลัยเลย เย็นมาก็เริ่มมีการลงทะเบียนพากันขี่จักรยานตามเส้นทางต่าง ผมก็ไปศึกษาเส้นทางซึ่งตอนนั้นมหาลัยก็ ยังเริ่มๆนะยังไม่ค่อยมีคนขี่มากนะก็มีผู้ หลักผู้ใหญ่ที่ให้ความเมตตาให้จักรยานมายืม เราก็เอาไปซ่อมบำรุง เราก็พอมีทักษะความรู้ แล้วก็เอามาให้ตอนเย็นมาขี่จักรยานกัน โครงการนี้ สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทย PBS ได้ติดต่อมานะครับ แล้วมาขอถ่ายทำรายการไปด้วย แล้วก็กลายเป็นรายการหนึ่งที่เป็นตัวจุดประกายเรื่องของการออกกำลังกายในสถาบันการศึกษาด้วยนะครับ มีชื่อเสียงแหละโครงการนี้เรื่องของการขี่จักรยานในสถาบันนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เราพยายามที่จะเอาความรู้ของเรามาผนวกกับไลฟ์สไตล์ที่ความชอบ เคยชวนกันว่าเวลาเขามีกิจกรรมมหาลัยทำไมเราไม่เข้าไปมีส่วนร่วมในเรื่องของการถ่ายทอดผ่าน เรื่องของการถ่ายภาพ เรื่องของการเขียนหรืออะไรอย่างเงี้ย เคยลองส่งภาพถ่ายเข้าประกวด อย่างเช่นงานสีฐาน Festival เนี่ยก็ได้รับรางวัลนะเราก็ภูมิใจเป็นรางวัลชนะเลิศของการประกวดภาพถ่าย ซึ่งเราไม่อาจเราไม่ใช่คนที่ถ่ายภาพได้ดี แต่เราอาจจะเป็นคนที่มีมุมมองที่คนอื่นอาจจะยังไม่เห็นแต่เราเห็นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถ่ายภาพที่ออกมาได้เป็นภาพที่ได้รับรางวัล แล้วก็มหาวิทยาลัยก็เอาไปทำเป็นสื่อเป็นสกสอะไรแล้วก็เก็บวิธีตรงนี้ไว้ คนที่ทำงานมาถึงจุดหนึ่งเนี่ย อาจจะประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างเนี่ย แล้วลองไปเปลี่ยนทำอย่างอื่นดูบ้างนะครับ ใจเนี่ย ก็จะเกิดการ challenge ตัวเองว่าอยากจะไปถึงจุดสูงสุดของบางเรื่องอีกด้านหนึ่งก็ได้ คนที่หันมาออกกำลังกายหรือคนที่อาวุโสแล้วมาทำกิจกรรมบางอย่าง อย่างที่ผมทำเนี่ย กำลังมองหาสังคมใหม่ๆ ที่จะปรับความคิดของตัวเองใหม่ๆ mindset ที่ดีเราอาจจะไม่ได้อยู่ในวงงานที่ มีคนที่จับตามองเราต่อไปแล้ว เราอาจจะเป็นอะไรก็ได้ที่แบบไม่มี no name ไปเดินอยู่กลางสนามมาราธอนก็ได้ แต่เราสามารถขึ้นมาอยู่บนแท่น คว้าถ้วยรางวัลได้ มันเป็นความสุขนะ ผมมองว่าคนที่กำลังจะเกษียณอายุราชการอย่างตัวเองเนี่ย ให้มองว่าเหมือนตัวเองกำลังจะจบการศึกษา ตอนที่จบการศึกษาแล้วกำลังจะเข้าสู่วงงาน มันกำลังเปลี่ยนผ่านและตัวเราเองต้องปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ที่จะเอา ทักษะใหม่ๆเหล่านี้กลับไปใช้หลังจากที่เรา เปลี่ยนผ่านช่วงชีวิตใหม่ๆ แล้วมันจะทำให้เราไม่หมดไฟ ถ้าเราคิดว่าการหมดภาระราชการแล้วคือการได้ไปพักผ่อน หรือการจะต้องไป นั่งอยู่เฉยๆหรือทำอะไรเนี่ย เวลามันจะหายไป หายไปแล้วสั้นลง แต่ถ้าเราหยิบจับอะไรได้เราทำอะไรได้ เรามีผลงานศิลปะเราสร้างด้วยตัวเองนะครับเวลาเราจะยาวนานมาก แนวทางชีวิตคนเรามันจะเหมือน DNA มันไม่มีซ้ำกัน แต่การที่เราอาวุโสการที่เราเดินทางมาเนี่ย เราเหมือนคนที่เดินทางมาก่อน แล้วเราได้เห็นมันก่อนฉะนั้นเราต้องตระหนักตรงนี้เสมอนะครับเพราะผมว่าคนอาวุโสหลายคนจะต้องคิดให้ดีๆว่า เรา แค่เห็นมันมาก่อน แต่เราอาจจะไม่ใช่เป็นคนที่ตัดสินใจต่อปัญหาหรือต่อที่สิ่งเห็นนั้นได้ดีที่สุดกว่าคนที่มาทีหลังก็ได้ ฉะนั้นถ้าเราเป็นคนเดินตามหลังเนี่ย เราต้องถามว่าเขาเห็นอะไร นะครับแล้วเขาจัดการกับมันอย่างไร แล้ว เราอาจจะไม่ได้เลือกวิธีนั้น ทั้งหมดของเขาในการจัดการกับปัญหาหรือรูปแบบของชีวิตได้มันอาจจะไม่ใช่ต้นแบบแต่มันเป็นคนที่เปิดทางแล้วเห็นร่องรอยของเส้นทางนี้มาก่อนคนที่ยังมาไม่ถึงเท่านั้นเองครับ
35 ปีในการรับราชการของพี่ออสนะครับ พี่ออสไม่เคยหยุดนิ่งเลยครับ ยังคงพัฒนางานของตนเองอยู่เสมอ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ หลังจากเวลาราชการแล้ว พี่ออสยังได้ไปทำในสิ่งที่ตนเองชอบ อาทิ การออกกำลังกาย การวิ่ง การปั่นจักรยาน การทำงานศิลปะ สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในครอบครัวของตนเอง และพี่ออสยังบอกเราอีกนะครับว่า หลังจากเวลาราชการหรือ หากว่าท่านใกล้เกษียณอายุราชการนะครับ ควรจะ หาช่องทางใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆบ้าง เพื่อสร้างคุณค่าให้กับตนเอง สร้างความภูมิใจให้กับตนเอง และที่สำคัญคือเป็นการหยุดเวลาและยืดเวลาให้เราด้วยครับ พี่ออสทิ้งท้ายไว้ให้เราคิดด้วยนะครับว่า พี่ออสไม่ใช่บุคคลต้นแบบ พี่ออสเป็นเพียงบุคคลที่เดินมาก่อน แต่ละคนอาจจะมีเส้นทางของตนเองที่กำหนดไว้แล้ว หรือต้องการที่จะทำหลังเกษียณอายุราชการ นั่นก็สุดแล้วแต่ทุกท่านครับ ติดตามชมคนเบิกวิถีได้ใหม่นะครับ ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ต้นแบบเราเคยมีมา อย่าลืมคุณค่าของบรรพชน แบบยั่งยืนพอเพียงน่าชื่นชม เรียนรู้เพาะบ่ม รักษาเอาไว้ คนเคยทำงานในเมืองจะหวนกลับ จะยอมรับ ภูมิปัญญา อันยิ่งใหญ่ ท้องทุ่งนาป่าเขาลำเนาไพร เจ้าปุ่นใจ ในความจริงก็เอาสิ ก็มาสิ ลองดูสิ ให้รู้กัน ก็เอาสิ เข้ามาสิ ลองดูสิจะทำให้ท่านดู